นี่พี่อ้นของเราพี่อ้นสวัสดีพี่สวัสดีครับพี่ นี่ จ่าอ้นของเรามีทุเรียนมาฝากนะทุกคน สุดจริง
เรานี่
โอ้โหหอมมาแต่ไกลเลย
ใกล้ๆดี
ขอบคุณมากครับพี่นี่พี่อ้นของเรานะ
รอกินมานานแล้ว
เอามาจากไหนครับพี่เนี่ย
โกรก
โกรกอ่ะโอ้โห พี่ลองกอง เต็มหลังเลย ลองกอง
ลองกองยกไปเดี๋ยวแบกให้หยัดด้วย
นี่
เก๋ยกไป
ทุเรียน อะไรพี่
ก้านยาว
ก้านยาวนะไหนดู
อยู่ในตะกร้า
ยาวจริงเปล่าพี่ก้าน
ยาวจริงยาวคุยมึงแล้ว ถามจังเลย
<laughs> ให้ดูหน่อยพี่ ของจริงเปล่า ดูความดูก้านยาวจริงเหรอ
ไม่ก็ลงไปนั่นที่เดี๋ยวค่อยไปแกะ
ดูโอ้โห
ตะกร้าก็ไว้ทอนนี่แหละใครจะเอาก็
จริง โอเคเดี๋ยวลงไปกัน
ไว้นั่นเอ๋ยกมา
เป็นป่าพี่บอม
ระวังมือ
โอ้โห
ไรทานไม่กินเหรอ
ไม่กินเลยนะมันไม่กินทุเรียน
ของดี
ผมเคยถามมาแล้วไม่กิน
ชิมนะ
ไม่กิน ทุเรียนเขาเรียกอะไรนะพี่ชะนี
การยาว
ก้านยาวใช่ไหม โอ้ยาวจริงเหรอพี่ดู <laughs> โอ้ยาวจริงเหรอพี่โอ้โหเท่ก้านยาวโอ้โหชิมอ่ะ อร่อยพี่
นิ่ม
นี่ไหม ก้านยาวฮะ
ขมนิด ขมนิด นะ
ไหน
ยาวเลย
ยาวเลยเด้อพี่น้อง กินเลย ของฝากจากพี่อ้นนะ จากไหนพี่เอจะอยู่ไหน
อยู่ใต้ไม่รู้ตรงไหน
ก้านยาว เงาะก็มีนะทุกคนเงาะแล้วก็ลองกอง ลูกนี้มันขมว่ะ ลูกนั้นอร่อย ก้านยาว
ยาว
ยาวอยู่ ของฝากจาก ใต้นะคุณ นี่ อันนี้เงาะนะครับทุกคนเงาะ แล้วก็ รองกอง นี่ รองกอง แล้วก็ อันนี้มังคุดนี่มังคุดของเราคนนี่
นี่มังคุดมีเหรอ
มีนี่ไงโอ้โหลูกใหญ่
โอ้
มังคุดนะครับทุกคน
ของโปรดเลยนะมังคุดนะ
นี่
อาจารย์มา
ละ มังคุดแล้วก็ลองกองแล้วก็ ทุเรียนนะทุกคนก้านยาวแล้วก็
อาจารย์มาแล้ว
เงาะ มังกองสตอก็มีนะครับนี่พี่บอมกำลังกินอยู่สดจริง
มา
นี่เอาลูกนี้ไปปล่อยอันนึงนะ
ครับพี่ มา
ขอ3 เม็ดนะ
ผมพี่บอม
ลูกขอ3 เม็ด
ของมังกรวะเนี่ย
ของฝากจากที่ไหนพี่
โกรก
โกลกนะครับโอ้โหของโกลกนะทุกคน
อภินันทนาการจาก
ใช่
คุณศรีภรรยา
ใช่ขอบคุณโรงเลี้ยง
จากขอบคุณโรงเลี้ยง ตรงนี้บอกขอบคุณ ภรรยา
ได้
พี่อ้น
หมดอ่ะแล้ว
และตัวละกอง กินเล่นๆแช่ไว้
นี่สดด้วย
ไม่แตก
ฮะอะไร
เอาดีนะ ออกกล้องมือสั่นเลยนะพี่บอมนะ จะมีเหรอ ก้านยาวหรือชะนีก้านยาวใช่ไหมพี่
ก้านยาวไม่ใช่ชะนีที่นู่นเขาเรียกก้านยาว
อ๋อ
ทุเรียน มันจะมีสองพันธุ์ที่เป็นทุเรียนทางใต้แท้ของพื้นเมืองนะ
ใช่
มันจะเป็นทุเรียนเขาเรียกว่าทุเรียนก้านยาวกับลุงกับทุเรียน อะไรอันวะ อันนี้ใหญ่กว่าวะ ถ้วยเล็กๆอยู่ นี่แค่เย็น เย็น
อะไรของพี่ ผมมือแกะยังแกะได้เลยใช่ไหมนะพี่บอม นี่ผมแกะยังแกะได้นะ เออแล้วพี่เอาตัวนี้ไปตัวนี้มันเละ แล้วพี่เอาตัวนี้ไป นั่นแหละ เออนั่นแหละนั่นแหละเอาไปหมดเลยนั่นแหละสวย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
โอ้เนี่ยเล็กกว่าอีก
พอแล้วสามอัน
ๆเออตัวนี้เล็กกว่าวะ
แค่ข้ามวันนะเนี่ย
เออ แสดงว่าพี่ขับรถแรงมากเลยนะ มาสัก <laughs> มาสเละเลย โอ้โห
กูก็มึงก็เห็นอยู่กูก็พันไอ้กล่องเกิด ไม่ให้มันโดน
โอ้โหเละเลย
ลมโดนฝน
พี่เอาตัวนั้นถั่ว
นี่กินไม่ได้แทบกิน
ชอบ
กินดู ไม่เละสำหรับผมอ่ะ
ไม่ชอบนะ เละ
เฮ้ยเดี๋ยวกินข้าวไม่ได้เอ๋
ไม่ดูอ่ะ ไปไหน
เอาไปแช่
แต่อัพแกะหมดเลย
ไอ้มันเละ
มันกินได้แซ่บกว่าตัวนั้นอีก
ไอ้กักมันกินปะ
ที่ไม่ชอบดิ
อ่ะแกะเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวผมแกะ
มึงเอาถุงครอบให้ดีนะไอ้บอมเดี๋ยวเอ็มฉกกินมึงหมด
เออเดี๋ยวนะผมแกะ
ทีเด็ด
ทีเด็ดเลยอะ
ตอนนี้ก็ มาปฏิบัติบำรุง ใช้คุ้ม
เงาะก็มี
พอใช้คุ้มแล้วก็ ซื้อใหม่
เด็ด
แซ่บๆเลยเนาะ บุฟเฟ่ต์ทั่ว บุฟเฟ่ต์ผลไม้ เดี๋ยวผมให้ดู
ไอ้พวกนี้กินได้เลยเนี่ยของล้างคอทั้งนั้นเลยกินมังคุดเสร็จต่อด้วยไอ้กิน ทุเรียนเสร็จต่อด้วยมังคุด
หลอกบอก ใช่ปะ
ไปทำกับข้าวไว้กิน โอ้ช้าๆอีกวันหนึ่ง ไอ้ลูกที่มันเละไปกินกันไม่ได้เลยนะเนี่ย
ใช่
กินไม่ได้พี่ แบบเละเลยอะ
เนี่ยข้อเสียของก้านยาวมันจะเป็นอย่างเงี้ย
เหรอ
มันจะต้องซื้อแบบ ใกล้ๆหามอ่ะถ้าใครเดินทางไกลอ่ะถ้าซื้อแบบ จะกินเลยนะเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย มันถึงไม่ค่อยเป็นที่นิยมของคนภาคกลาง
อ๋อมันคือมันเละเกินใช่ไหม
มันเละ
มันถึงจะคนภาคกลางมันถึงไม่ค่อยอยากจะ ไม่ค่อยมันไอเนี่ยมันไม่ค่อยดังนะเพราะว่ามันเป็นอย่างเงี้ยข้อเสียมัน แต่ทางใต้นะโอ้โหราคา
ก้านยาวเลยนะพี่
เนี่ยโล150นะ
ใช่อะ
ไม่ใช่มันก็พอๆกับไอ้ราคาพอๆกับหมอนทองเลยนะมึง
อืม อืม
นี่ขนาดเราจากสวนนะเนี่ยให้เขาเลือก
เหรอ พี่ขี่รถแรงเกิน
บอกว่าจะมาฝากผู้บัญชาเขาก็เลือกลูกที่บอกว่ากี่วันถึงบอกว่า2
เหรอ
วัน นี่ขนาด2 วันนี่อย่างเงี้ย
งานอะไรพี่งานโรงเรียนเหรอ
งอพี่อ้นเลยดิ
เงาะทางใต้นั่นแหละเงาะสวนน่ะ
งานทองผาภูมิไหม
ไม่ใช่ มันแห้งไหมล่ะ
แห้ง
เงาะทางใต้มัน
อืม งอทางใต้ทำไมมันเป็นดำเลย
ไม่ดำหรอกก็มันมาข้ามวันมันโดนความร้อนโดนลมโดนฝนมันก็เป็นธรรมดาไอ้เอ๋มึงถาม ตัง
<laughs>
นี่มันไม่ได้ว่าดึงมาจากต้นแล้วมันจะเขียวอึดลึดที่ไหน
พี่ขี่แรงมันก็ชอบอ่ะ
อิ่ม
อืม
โตสั่งข้าวเย็น
ใช่ โอ้สตอก็มีเลย
โตไม่กิน กิน
ไหนกินกับน้ำพริก
ต่อแล้วทุกคน
กินปะ
เจือนๆนะ
ให้กักอะ
สุดยอดมากครับทุกคนนะ
ต่อ
ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามหมู่เอ๋ พาเที่ยวนะครับขอบคุณมากครับ